โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ ภาพรวมของตำบลเกาะเต่า มีอาณาเขตทิศเหนือติดกับตำบลลานข่อย ทิศใต้ติดกับอำเภอศรีบรรพต ทิศตะวันออกติดกับตำบลป่าพยอม ทิศตะวันตกจรดเทือกเขาบรรทัด อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง การประเมินศักยภาพตำบล สิบหก เป้าหมาย อยู่ในระดับความพอเพียง การดำเนินการพัฒนาโครงการขับเคลื่อนตำบลเพื่อแก้ปัญหาทั้ง ห้า ด้าน โดยข้อมูลแสดงผลของปัญหา ห้า ด้าน ในตำบลหรือดาว ห้า แฉกจาก ที พี แมป มีทั้งด้านสุขภาพ ด้านการศึกษา ด้านรายได้ความเป็นอยู่ และการเข้าถึงการบริการของภาครัฐ ด้านสุขภาพ ในส่วนของการดำเนินงาน มีกิจกรรมโควิดวีคซึ่งมีการลงพื้นที่การประชาสัมพันธ์ เพื่อให้คนในชุมชนไปฉีดวัคซีน ทั้ง สิบสาม หมู่บ้านในตำบล มีการแจกแมสและแอลกอฮอล์ นอกจากนี้ยังมีการจัดเก็บข้อมูลการเฝ้าระวังของโควิดในทุกเดือน และโครงการที่ได้ดำเนินการทำอยู่ในขณะนี้ คือโครงการผลิตภัณฑ์พอกเข่าสมุนไพร ซึ่งได้มีการทดลองสูตรสมุนไพร ซึ่งหาได้ง่ายจากพื้นที่ในชุมชนค่ะ ด้านการศึกษา การเข้าถึงบริการของภาครัฐ มีโครงการส่งเสริมสุขภาพด้วยหลักการ สาม อ ซึ่งทำร่วมกับวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุง และยังมีโครงการหัตถกรรมเชือกกล้วยร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ ได้ลงพื้นที่มาสอนการทำเชือกกล้วย และทางนวัตกรได้นำมาต่อยอดการทำการตลาด ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ ยังมีการสร้างรายได้จากโครงการส่งเสริมกลุ่มอาชีพเครื่องแกงบ้านไทรเลียบ และการส่งเสริมการปลูกวัตถุดิบ ด้านความเป็นอยู่ ในตำบลของเรายังพบปัญหาการจัดการขยะ ทางกลุ่มจึงคิดโครงการ Organic Tank ถังกู้โลก เพื่อลดปัญหาการจัดการขยะในครัวเรือน การดำเนินงานที่ผ่านมามีการประเมินศักยภาพตำบล สิบหก เป้าหมาย และการอบรมการเขียนแผนธุรกิจ และการดำเนินกิจกรรมต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มทักษะของนวัตกร มีการพัฒนาทักษะการทำขนมโรตีกรอบ และการเพิ่มทักษะการทำขนมดอกจอก และยังมีการดำเนินงานผ่านแอปเหล่านี้ ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินกิจกรรมชุมชน ด้านรายได้ คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นจากอาชีพ มีการสร้างมูลค่าเพิ่มวัตถุดิบในชุมชน ด้านการศึกษา เพิ่มทักษะอาชีพเสริมให้กับคนในชุมชน ด้านความเป็นอยู่ ส่งเสริมให้เกิดการฟื้นฟูและพัฒนาท้องถิ่น และการพัฒนาการตลาดและสิ่งอำนวยความสะดวก ด้านสุขภาพ มีการจัดทำข้อมูลสาธารณสุขให้อัปเดตอยู่เสมอ และเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านสมุนไพรที่หาได้จากครัวเรือน สุดท้าย การเข้าถึงภาครัฐ มีการเข้าถึงตำแหน่งข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐให้เป็นปัจจุบัน และมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนอยู่เสมอ